อ้าว คลิปสองครับพี่น้องครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆ FC ครับ อันนี้ก็คลิปสองแล้ว เดี๋ยวหัวหน้าชัยสิลำกกนี่ให้เบิ่งนี่ ต้นใหญ่ครับบ่ฮู้ว่าต้นนี้หยัง ตอนนี้กำลังแต่งตัวอยู่พี่น้อง ว่านะ เอาผ้ามัดหัวปานหมอลำมาโลด หัวหน้าชัย กำลังสิแต่งทางนี่ เดี๋ยวก็สิยู้กกนี่ลงครับนี่ เหลือกกเดียวแล้ว กกสองเอาไปแล้วเรียบร้อย ช่วงนี้เราเข้าใกล้หัวหน้าชัยบ่ได้ เราต้องอยู่ห่างครับนี่ เพราะว่าอันตรายครับ ต้นไม้ใหญ่ กำลังล้วงเอาฮากออกอยู่ครับนี่ โอ้ ฮากใหญ่เด้อ
แล้วไม้ ไม้อยู่นำแถวบ้านเฮา
สิลองดันแล้วพี่น้อง ไปบ่ ไปบ่ โอ้ ไปอยู่แล้วนี่ เพิบ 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 ไปแล้ว ไปแล้ว เอาแล้ว เรียบร้อย สักจึก สักจึก ไปวะ ไปวะนี่
ไปแล้ว ไปแล้ว
เฮ้ย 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 หลังคาเฮียน ย่างมาลูกทับมึงเด้อ โอ้ หูอื้อ เปลี่ยนท่าใหม่แล้ว ย่างส้นเลยมันตืม ไปวะ ไปวะ เฮ้ย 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 หลังคาเฮียน เฮ้ย กันตัวนั้นมาค้ำหนูมึงเอ้ย เกียบไปแล้ว เกียบไปแล้ว <laughs> ขนดากลุกเลยแล้วว่างั้นนี่ ไปแล้ว ย่างส้นแล้ว โอ้ โมโหหิวแล้วหัวหน้าไส้ นี่ มันข้างกกม่วงเสร็จแล้วเลยบ่ไป แล้วให้มันต่อใหม่ครับต่อใหญ่เลยนี่ บู หุดวันซ้ำสาง นี่ มึงอย่าจือมึงอย่าจือ ไอ้ ครับบ่หักเดียว กกใหญ่บัน โอ้วะ บ่เหลือ ว้าบ่ถึงบ่ถึง เออโอ้จอมโหดจอมโหด นี่ ลงแล้วลงแล้วเออเรียบร้อยเรียบร้อย ปุ่งดงเลย <laughs> โอ้ เปลี่ยนท่าจักหน่อยครับ สิงัดต่อออกแล้วหัวหน้าไส้ โอ้มดแดงก้อยข่อยเด้อพี่น้อง ตอนไงโพด เดี๋ยวสิให้เบิ่งหมอลำไส้เบิ่งเห็นท่ายาก หมอลำไส้เล่นท่ายากแล้วพี่น้อง เฮิบเฮิบโอ้ ต่อใหญ่เว้ย วัน โอ้ โฟน
โอ้ เกือบเลย
เอา เอา <laughs> เออ
หมด หมด
น้ำมันไฮดรอลิกฮ้อน
ไป
<laughs> บ่ หมอลำไส้
หมดเนาะ หมดกำลังเนาะ
<laughs> อ้าว อ้าว เอิบ เออ มันหนักครับนี่ มันหนักไม้ มันเลยยกบ่ขึ้น น้ำหนักเกิน น้ำหนักเกิน เฮิบ เฮิบ เฮ้ย กกกล้วย เออ ไปทางพุ้นละ ถอยไป เออ ถูกต้องแล้ว ถอยวัน เออ นั่นละสวย ถอย ถอย เฮ็ดเลียได้ลำหนึ่งก่อน